โอเคครับวันนี้ก็อยู่ผมสวัสดีครับวันนี้อยู่ผม ช่อง เพชรเด็กใต้พาลุยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆคนมาดูต้นไม้ครับ นี่มาเราจะพาทุกๆคนมา ดูต้นไม้บ้านผมกันครับทุกคน ก็ช่วงนี้ผมก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะครับ เป็นจากเด็กชอบประกัดเป็น เพชรเด็กใต้พาลุยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับอย่าเสียเวลาครับว่านี่คือต้นอะไรครับนี่ครับทุกคนนี่ครับนี่ครับดูใบมันนะครับนี่ต้นนี้มันชื่อว่า แสงเงินแสงทองครับผม นี่ครับ ต้นนี้ไม่มี นี่ครับต้นนี้ เป็นแบบบอนครับผม นี่คือบอ ออมทองครับผม นี่คือบอนออมทองครับผม ส่วนนี้ครับ ว่านในนู้นครับ ว่านเมตตามหานิยมครับที่ผมลงไปครับคลิปสั้นครับ นี่ครับนี่ต้นไหนนี้นะครับมาเลยครับ แคระครับผมอ๋อนี่ต้นไหนนี้ครับ นี่ครับไม่รู้อะไร นี่ครับมีแก้วหน้าม้าด้วยครับหลังสีม่วงครับแก้วหน้าม้าตัวผู้ครับ ส่วนนี้ก็ตัวมีก็ตัวเมียก็มีครับนี่ หลังสีม่วงเหมือนกันครับ โอเคนี่ก็คือซาไก่ครับบอนครับ ส่วนนี้ก็ บอนอะไรแล้วก็ไม่รู้ครับผมลืมชื่อแล้วนะครับทุกคนอันนี้ก็คือทับทิมเม็ดใหญ่ครับบอนทับทิมเม็ดใหญ่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ อะไรแล้วไม่รู้ครับมันเป็นว่านครับมันให้โชคให้ลาภด้วยนะครับทุกคนผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่า นี่ก็คือ ต้นอะไรนะครับ นั่นครับอยู่ตรงนู้นก็มีครับ นู่นครับตรงนู้น ผมจำชื่อไม่ได้อีกแล้วครับ เขาเรียกว่าต้น มันเป็น ว่านเหมือนกันครับผม นี่ครับ กวักทองครับ ตัว นี่มีบอลด้วยนะครับทุกคน เราจะพาชมกันนะครับทุกคน กล้องมันอาจจะตันๆหน่อยครับ นี่ก็คือหม้อเก้าหม้อแกงลิงครับผมทุกคน หม้อเก้าต้นหม้อเก้าหม้อแกงลิงอ่ะดูยากนะครับทุกคน นี่ต้นอะไรดูชื่อไม่เห็นแล้วครับทุกคน ดูครับ อันนี้ก็คือ ว่านกางคาวดำครับผม กางคาวดำครับมันยังไม่ออกดอกครับว่านกางคาวดำครับ อันนี้ก็เป็นว่านเหมือนกันนะครับผมจำชื่อก็ไม่ได้แล้วครับ ว่ามันเป็นว่านอะไรครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับ เป็นนกมีครับ มีหมดครับด้านนู้นอ๋อลืมบอกครับนี่คือต้น อะไรผมก็นึกก่อนนะครับ ต้น ลืมชื่อครับทุกคน ลืมชื่อแล้วครับทุกคนอันนี้คือว่าน พิทเนศครับผม นี่มันไม่ใช่ขี้มิ้นนะครับมันเป็นว่านนะครับนี่ดูกับด่างครับ ส่วนนี้ผมจำชื่อไม่ได้ครับเดี๋ยวผมขอนึกก่อนนะ ว่ามันคือว่านอะไรครับ มันไม่ได้เป็นว่านหรอก มันเป็นต้นไม้ด่างมันก็ว่านเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจำชื่อไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นอื่นกันดีกว่า นี่ครับในป่าเจอเยอะนะครับแต่ผมจำชื่อไม่ได้ครับ ยังไม่ได้เขียนเลยนะครับนี่ มันจะเป็นค้างแบบนี้เพราะว่ามันจะลากครับทุกคน นี่มันเป็นสีม่วงครับผม นะครับทุกคนมันจะไม่เหมือนอันนี้มันเป็นสีเขียวอันนี้มันจะเป็นสีม่วงครับมันเห็นไหมครับถ้าใบแก่มันจะเป็นสีม่วง นี่ครับนี่ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ส่วนอันนี้บอลดำตะตูนครับผมบอลดำตะตูนนี่บอล นี่คือบอลดำตะตูนครับผม หลังม่วงครับผมหลังม่วง หลังม่วงทุกใบเลยครับผม มันเข้มครับ ไอ้นี้นี่พญาจงอางครับผมพญาจงอาง พญาจงอางหลังขาว นี่พญาจงอางรูลายครับผม รูลายผมลาย อันนี้ก็คือบอลเหมือนกันนะบอลสีครับส่วนอันนี้ ลิลลี่ครับผมลิลลี่ครับนี่คือต้นลิลลี่ครับ นี่มีคนเขียนปิดว่าลิลลี่ว่าลิลลี่ไม่รู้ นี่ครับนี่ก็คือต้นลิลลี่นะครับมีบอลเถิมก็มาอยู่ในต้นลิลลี่ด้วยครับทุกคนมันออกขึ้นมาเองครับทุกคน อันนี้ก็คือต้นนี้ก็คือ เสน่ห์จันทร์แดงครับผม มันมีสองประเภทนะครับเสน่ห์จันแดง เสน่ห์โอ้สามประเภทลืม มีเสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันเขียวเสน่ห์จันขาวครับนี่ก็คือเสน่ห์จันแดงครับผม นี่ครับดูใบนี้มันจะออกด่างครับทุกคน ในจันเขียวออกด่างแล้วครับทุกคน ไหนไปไหนครับนี่ครับทุกคน มันน่าจะออกด่างๆแล้วครับทุกคน แตกยอดมาใหม่ นี่ก็โพนี่ก็คือโพฝักเงินครับผม นี่ก็โพฝักเงิน นี่โพฝักทองครับไม่ใช่โพฝักเงินครับขอไปเลยครับ นี่ก็คือครับนี่ครับตามนี้ครับผม นี่เห็นไหมครับมีทุก ชนิดนี่ครับนี่ครับ นี่ก็คือ ว่านขันหมากครับผมทุกคนนี่ก็คือว่านขันหมากครับผม ว่านขันหมากครับ นี่ก็คือ โพฝักเงินครับโพฝักเงินมันจะไม่เหมือนกันเลยครับ กับโพฝักทองครับเห็นไหมครับมันแตกต่างกันครับ ทีนี้ก็รอมาดูครับนี่ก็คือบอลน้ำประตูที่พอเอาไว้นะครับ ยังไม่หอกผม นี่ครับเราดูครับ นี่ก็คือบอลดำตะตูนครับเหมือนกันครับบอลดำตะตูนครับอันนี้ครับ นี่บอลดำตะตูนหลังสีม่วงครับอ๋อนี่ครับแล้วก็นี่ก็คือก้านชมพูครับอาจจะดูไม่ชัดนะครับ ก้านชมพูครับมันในกล้องมันอาจจะดูไม่ชัด เพราะมันจะเห็นเป็นสีขาวตัว นะเห็นไหมมันเป็นชมพูอยู่นิดนึงครับ นี่ก็คือบอลก้านชมพูครับผม นี่ก็คือนี่ครับ ว่านเหมือนกันนะอ่านตัวเองครับทุกคน นี่ครับอันนี้ก็ดาวเหมือนกันนะครับ ตัวอะไรนะ มันก็เราเบรกกันนะครับนู่น ไอ้นู่น สนิจันเขียวคนเฮ้ยนี่สนิจันแดงอีกแบบหนึ่ง อันนี้สนิจันแดงใบเดียวอันนี้สนิจันแดงใบโพครับนี่ครับทุกคน ก้านมันก็จะแดงไปเลยครับทุกคน นี่ครับใบโพครับก้านใบโพครับ นี่ครับทุกคน แล้วก็มีอันนี้ด้วยครับ นี่ต้นอันนี้หวานนะต้นอันนี้ด่างครับทุกคน อ่านเอาเลยครับผม นี่ครับผมนี่ครับมีต้นอันนี้นะครับ ถ้ามันจะแก่ก็มันจะใบดำมืดเลยนะครับแต่นี่มันเพิ่งงั้นครับผม ใบมันก็ไม่ค่อยดำอันนี้ก็คือ เงินเต็มบ้านครับทุกคน เดี๋ยวโคตรสวยต้นนี้ เงินเต็มบ้านนะครับ ต้นนี้ก็คืออะไรครับ กวักเงินด่างครับอันนี้ครับ นี่กวักเงินด่างครับผม นี่ครับนี่ต้นนี้ อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้ครับชื่ออะไรแล้วนะ จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูด้านโน้นกันดีกว่าครับ มาครับไปกันเลย ไปดูด้านโน้นดีกว่า นี่ครับเรามาดู สนีจัน แดงต้นใหญ่ครับทุกคนเห็นไหมครับใบมันก็จะออกแบบนี้ครับนี่ครับหลังใบมันสี ขาวครับผมทุกคน นี่ยังรุนมาแล้วครับสนีจันแดงครับ นี่มันน่าจะออกด่างครับทุกคน มีอันนู้นนะครับ ก็คือ พญาจงอางครับผมพญาจงอาง นี่ก็คือบอลดำสตูลครับผม บอลดำสตูลหลังดำครับนี่เลยหลังม่วงครับนี่ครับ นี่หลายต้นนะครับบอลดำสตูลครับ นี่พญาจงอางทำตาออกด่างครับทุกคน นี่ครับ ใกล้ๆจะออกด่างแล้วครับ พญาจงอางครับนี่จะเขียว มันจะไม่เหมือนกันครับ นี่ก็คือ พลูช้างครับ หูช้างด่างครับทุกคน นี่ครับทุกคนหูช้างด่างครับโอ้ย นี่ก็คือต้นอะไรแล้วครับผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วครับทุกคน นี่ครับนี่ ต้นนี้มีบรรณาการ์ตูนด้วย นี่ก็คือ ว่านอะไรนะไม่รู้นะครับผมก็จำไม่ได้อีกแล้ว นี่ก็คือลิ้นกระทิงครับผมลิ้นกระทิง นี่ก็คือ อะไรแล้วครับก็จำไม่ได้ครับ ยังมีต้นนี้แล้วครับต้นเมื่อกี้นี่เล็บคุดครับเล็บคุดด่างครับผม เล็บคุดที่ผมลงคลิปไปเมื่อกี้เมื่อวานครับผม นี่ก็คือ ภาษากลางก็จะเรียก ไม่ใช่อะไรแล้วก็ไม่รู้ครับผมจำไม่ได้แต่ภาษาบ้านๆภาษาใต้ของพวกเราก็คือ เชียงพลานะครับ นี่ครับอันนี้ต้นอะไรครับ มันน่าจะเป็นไม่รู้ต้นอะไรครับมีลายด้วยครับ นี่ดูลายมันครับทุกคน ทีนี้พาชมทั่วบ้านเลยครับทุกคน นี่ครับต้นนี้ก็ต้นอะไรแล้วไม่รู้ผมก็จำชื่อไม่ได้ครับส่วนมากผมจะจำชื่อไม่ได้ครับ นี่ว่าน พระกุ้มแตงโมครับผม พระกุ้มแตงโมครับอันนี้แตงโม นี่ก็กุ้มแตงโมอีก แบบหนึ่งครับ นี่แล้วเรามาดูอีกแบบหนึ่งเห็นไหมครับ มันจะไม่เหมือนครับ อันนี้หลังก็สีม่วงเหมือนกันนะครับ นี่ก็สีม่วงครับ โอเคมันจะไม่เหมือนกันครับ นี่มีต้นใหญ่ด้วยครับ นี่ครับ เราดูกันเลยนี่ก็คือค้างคาวดำครับผมต้นค้างคาวดำครับผม นี่ เราก็เดินดูไปเรื่อยๆครับ นู่นครับด้านหน้ามันก็ยังครับผม หน้าบ้านครับนู่นครับตรงนู้นครับ